สวัสดีครับลุงเขียววิธีสร้างครับผม เมื่อนี้เขาปลามาหาหมิ่มหา หน่อไม้ครับผมมาหาเห็ดเปิดครับเปียกอยู่ทั้ง โขกทั้งแซงไปครับทั้งโน้นหรือพี่ครับผม มาแล้วครับผมมาทางนี้ลุงเขียวพ่อไอ้หมากนี่พ่อหมากเบนครับผม หมากยังลุงเขียวกับบ่จักพี่น้องร่องเบิง ว่าสิ่งไหนคือลุงเขียวหาบ่ นี่ครับดกครับแต่ว่าท่านมีหน่วยสุกครับผมนี่เป็นหน่วยนั่นอยู่ท่านหอดย่ามันสุกครับผมนี่ พี่น้องว่าหมากเบนคือลุงเขียวว่าบ่ครับผมนี่ ครับต้นนั่นครับผม นี่ครับ นี่ครับดกอยู่ครับต้นสูงกับต้นใหญ่ ต้นนั่นนะครับนี่ต้นลุงเขียวไทยอยู่ต้นต่ำครับผมนี่ ลุงเขียวว่าหมากเบนก็หักแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับ พี่น้องดกครับดกครับครับผมนี่ นี่ครับ นี่ครับผมนี่ เบิ่งกันจ้าๆได้ครับ นะครับ ดกไหมพี่น้อง แต่พระท่านได้สุกครับผม ได้นั่นลุงเขียววัน ของแท้ครับบักเบงนะครับพี่น้อง ติดตามกับผมลุงเขียวสิพายางบอกคอยเบิ่งว่าจะได้ หน่อไม้ได้นิ่มได้เฮ็ดบ่ครับผม เดี๋ยวลุงเขียวมา ลุงฝนกับไปทางไหนบ่ครับเพราะว่าลุงเขียวเลยเขามาทางนี้ก่อน ลุงฝนก็ไปอีกทางหนึ่งครับผม นี่ครับ นี่ครับผม โอ้หลายครับเพี่ยมื้อนี้มีแต่ต้นบักเบนเลยครับ เดี๋ยวพี่น้อง นี่ครับผม นี่มีแต่ต้นเป็นหมากมวยบ่ทันได้สุกครับสุกลุงเขียวสิเก็บเอาอยู่ครับ ลุงเขียวสิเก็บเอาไปกินอยู่ครับมันสุกครับผมเนี่ย นี่ก็บ่ทันได้สุกครับผม ก็ติดตามนะพี่น้องเนาะติดตามว่าลุงเขียวสิพาพี่พาน้องหาเบิ่งต่อไปครับผมสิได้เฮ็ดเป็นหน่อไม้บ่ครับผมติดตามครับผมติดตาม นี่ครับผม หลังจากพาพี่พาน้องไปเบิ่ง อันหมากเบนแล้วนี่ลุงเขียวก็มาขออภัยครับนี่ เห็นหน่อไม้แล้วครับผมนี่ นี่ครับ นี่เห็นหน่อไม้แล้วครับผม ลุงเขียวสิสับออกไป พอได้แกงอยู่ครับนี่ ครับผม มีแล้วครับผมนี่ หน่อยาวอยู่ครับนี่ครับผม นี่เขาก็ติดตาม ครับผมลุงเขียวสิ สับก่อนครับผม มาคนเดียวครับผม ติดตามไปเอาติดตาม ลุงเขียวสิสับออกจากห้องครับผม นี่ครับผม นี่ ครับสับก่อนนะพี่น้องเนาะ ตามครับผมติดตามลุงเขียวสิสับก่อนครับ ว่างโทรศัพท์ก่อนครับพอ ผู้เดียวครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับสับก่อนพี่น้องสับก่อน นี่ครับผม หลังจากนั้นลุงเขียวก็สับออกมาแล้วครับผม นี่ครับ เดี๋ยวนอหนึ่งแล้วครับผม ก็สิหาไปเช็คสองสามนอพอได้ไปแกงคือมันครับผม แกงใส่กันครับผมนี่ หลังจากพอมันมาแล้วครับผม ลุงเขียวสิหาไปเลยครับผมหาตื้อมาปีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ลุงเขียววิถีสายน้ำพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลุงเขียววิถีสายน้ำก็ฝาก ลุงเขียวนะครับผม ติดตามครับผมติดตามลุงเขียวสิพาไปหาหนอต่อไปครับผม ไปหนอหนึ่งแล้วครับผมติดตามครับผม นี่ครับผม ลุงเขียวมาอีกกอหนึ่งกับพอแล้วครับสองหนอเลยครับกอนี่ นี่ครับนี่หนึ่งหนอ ครับอีกหนอหนึ่งครับผม นี่ครับ หนอนี่ก็โผล่ขึ้นครับผมนี่ นี่ครับก็จะได้ไปร่วมกันเป็นอีกสามหนอสี่หนอเสียไปแจงอยู่ครับผม นี่ครับนี่อีกหนอหนึ่ง ครับผมนี่ นี่ครับ นี่อีกหนอหนึ่งครับผม ลุงเขียวสิพาพี่พาน้องสับเอา นี่ครับผม นี่ครับ ลุงเขียวก็สิสับก้อนพี่น้อง ขอหนึ่งก้อนเด้อพี่น้องเด้อ เขียวสิสับครับผมสับเชือกปากก่อนพี่น้องสับเชือกปากก่อน มีอยู่สองหนอครับผมนี่ครับสับแป๊บนึงพี่น้องสับครับผม ครับ นี่ครับผม หลังจากมาลุงเขียวก็ได้สี่หนอครับผม ก็สิพ่อให้ด้วยกินแล้วครับพ่อได้แกงแล้วครับผมก็ได้ฟานแจงกินครับผม นี่ครับ ก็มาหา ว่ากินได้สี่หนอครับผม นี่ครับเบิ่งบรรยากาศไปเลยครับผม อยู่กลางป่า ทางกับกอไผ่ครับผมนี่ นี่ครับผมแต่ว่าอันนั้นหนอยาวห้อยกระจอแล้วครับผมสองหนอ นะครับห้อยกระจอแล้วสองหนอ มันเขียวแล้วปอดหนอสันครับผม นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงเขียววิธีสารให้พี่น้องเด้อ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศ มีแต่ป่าครับผม ฮ้อนครับผมมือฮ้อนเอา นะครับเพิ่งฮ้อนเพิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋ได้นะครับผม เนี่ยมาหาแนวให้พี่น้องเบิ่งครับผม ก็ติดตามไปเรื่อยว่าลุงเขียวสิหาหยังให้พี่น้องเบิ่งครับผมนี่ นี่ครับ ก็รอติดตามเบิ่ง ไปเรื่อยครับรอไปอยู่ไปช่วยกินนำกัน นี่ครับผมก็ติดตามกับผมติดตามว่าลุงเขียวสิพาหาหยังอีกครับผมนี่ ก็ได้สี่หนอแล้วครับผม ฮ้อนเอาครับผมออกไปหากินน้ำครับน้ำบ่ได้เอามานำครับผม ติดตามนะพี่น้องเนาะติดตามลุงเขียวครับผม ติดตามครับผมติดตาม นี่ครับผมหลังจากเข้าไป เข้าป่าไปสับหน่อไม้มาแล้วครับผมเนี่ย นี่ครับหมูปลาสดใหม่มาแล้วก็ ลุงเขียวว่าจะมาแกงครับผม แต่บ่แกงครับจะเอามาเห็ดใส่ แต่มันเห็ดใส่ได้มา3-4หน่ออย่างไม่ยิ้มแต่ได้มาเอาหมูเอาหยังเห็ดใส่ครับผมเนี่ยใส่ยานางครับใส่ยานางครับผม เอามาไม่หมกหมอครับวันนี้ลุงเขียวกับปรุงยังไปเรียบร้อยแล้วก็ได้ต้ม ตอนเคี่ยนตัวยังบ่เห็นหรอกครับเพราะว่าลุงเขียวบ่ท่านแม่ติดเก็บไปถาครับเคี่ยนไปถาครับผมเนี่ย นี่ครับ ตอนนี้เขาก็มาเห็ดอยู่เห็ดกินกันครับผมเนี่ย นี่ครับ เห็ดกินกับปรุงมาแล้วครับ เดี๋ยวจะสิใส่นั่นแน่เพิ่มเด็ดรสชาติอีกนิดหน่อยพวกรสลาซ่าพวก ลาซ่าสดใส่เข้าไปครับผม นี่ก็มาพี่น้องมา ก็กำลังกดนี่ครับผมกำลังกดทดเตรียมตัวไม้อยู่มากินกันพี่น้อง นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามลุงเขียววิถีอีสานนะพี่น้องเด้อ นี่ครับผมก็มาอยู่มากินกันพี่น้อง ก็ รอไปอยู่ไปกินกันครับผม นี่ครับ ก็มาเห็นด้วยจริงครับผม ติดตามครับผมติดตามก็ฝากลุงเขียวด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับผม